ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและกันแหล่พารวยครับพี่น้อง วันนี้เดินผ้าไปยังแอด ไปให้หลวงปู่สิบแปดล้านมาหอดจอดถึงครับพี่น้อง ไปหาหลวงปู่สิบแปดล้านให้เพิ่นย้ำตัวเลขให้ เพราะว่าแนวทางของปู่งวดที่แล้วครับพี่น้องเน้นมาเนื้อเนื้อเน้นๆก็คือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง งวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางของปู่เพิ่นปล่อยออกมาแล้วพี่น้อง ปล่อยออกมาแล้ว แต่ว่า เพิ่นเน้นในคู่เดียว ก็คือสามหา แอดเองเลยสิพาแฟนคลับแฟนช่อง หลายคนหลายคนโทรมาบอกพี่น้องโทรมาหา บอกว่าแอดแอด ให้แอดไปตามให้ปู่สิบแปดล้านเพิ่นเน้นให้เด้อ พวก เอฟ ซี เพิ่นสิไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ไปเบิ่งแนวทางครับพี่น้องแนวทางปู่เพิ่นมาตัวใดแหน่วันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่สิบหกธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหกรูปแบบแนวทางปู่สิบแปดล้านปล่อยออกมา ก็คือ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งแต่ว่ามีแต่ว่าได้อพี่น้อง <coughs> แต่ว่าเพิ่นเน้นมาให้ก็คือสามห้า ก่อนตัวหนึ่งเพิ่นว่าเพราะว่าแอดเองว่าสิเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี ก็กลับมาฮอดจอดถึงก็เลยสิมาตามตัวเลขแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางปู่สิบแปดล้านหกเจ็ดตัวนี้ปู่สิเน้นเนื้อเนื้อให้ตัวใด เป็นครับเป็นช่องห้ามพลาดครับพี่น้องก็ไปตาม ไปกราบนมัสการหลวงปู่พร้อมๆกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บรรยากาศในวัดในว่าย่ำมือเลี้ยงพี่น้อง โอ้ยมาหอดคำ ตามตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง แนวทางของเพิ่นเอาง่ายๆว่าพี่น้องเข้าทุกงวด แต่ว่า จังซี่จะมีแต่ว่าได้อพี่น้อง แต่ว่า บ่เข้า ตรงๆ อาจจะเป็นสว่างเวิงวันที่ผ่านมาเป็นลักษณะแนวทางของปู่เพิ่นก็คือ หลายคนหลายคนแฟนคลับรุ่นเก่าๆจะฮู้ก็คือ แนวทางของหลวงปู่เพิ่นชื่อว่าเพิ่นให้หนึ่งเก่ามา คืองวดที่ผ่านมา มันจะออกเก่าหนึ่งคือสินะพี่น้อง ส่วนงวดนี้เพิ่นเน้นมาสามห้าพี่น้องอย่าลืมห้าสามเป็นเป็นตัวเน้นนี่สินะ แต่ว่าแนวทางบ่ทันฮู้เด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิเน้นเป็นตัวใดอีกนะ แต่ว่ารูปแบบแนวทางโอ้คนเบิ่งหลายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดเองก็มาตามให้คนโทรหากันหลาย รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นเพิ่นมีโครงการพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็คือ จะสร้างประตูโขงประตูโขงมองได้แอดนั่นทางหน้าพี่น้องบ่ทันมีประตูโขงนี่พี่น้องมองนี่ นี่ตรงนี้บ่ทันมีประตูโขง แต่ว่าเพิ่นมีโครงการนี่ล่ะครับ พี่น้อง โครงการของเพิ่นก็คือจะสร้างประตูโขงหมองนี่ล่ะครับ ก็ ยังขาดประตูปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างคณะกรรมการจะบ่ทันได้ปรึกษากันครับว่าสิลงเสาเอกเสาโทมื้อใดจะว่าเพิ่นมีโครงการออกมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปตามรูปแบบแนวทางปู่สิบแปดล้านเขาไปกราบนมัสการเพิ่นหลังจากมาจากอุบลเพิ่นจะมาฮอดยำฮอดจะมื้อวานเลยพี่น้องฮอดจะมื้อวานมื้อก่อนนั่นล่ะมื้อก่อนนี่ล่ะแต่ว่าครับบ่ทันได้เข้ามาหาเพิ่นบอกได้สิใหญ่ห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่พร้อมๆกันครับพี่น้องก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับไปพร้อมกันครับพี่น้อง
อ่าเจริญพร
มาขอตัวเน้นครูบาอาจารย์ครับ เพราะว่าสัญญากันไว้ก็คือมาจากอุบลที่มาเน้นให้หลวงปู่เน้นให้ เอฟ ซี ก็โทษหาหลายหลายว่าจะได้ตัวเน้นเพิ่นสิไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะหลวงปู่วันที่สิบหกธันวา
เอาเน้นเน้นสามหาเนาะ
เน้นสามหามาแล้วบ่ครับ
อืมเอาเน้นสามหาแล้ว
ครับสามห้า
วันนี้อาตมาฝันจังซี่เมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาเอาสร้างตัวที่เพิ่นเอามาให้น่ะกลับเพิ่นว่าอาตมาบ่เลี้ยงซั่น
เมื่อสร้าง
อืมมาสร้างกลับงานไปนี่ละ
เมื่อสร้างกลับขึ้นไป
อืม อืมเพิ่นมาฝากไว้แต่มือเลขออกพุ่น
โอ้
เมื่อคืนเพิ่นว่าเอาสร้างกลับอาตมาก็ตีตัวนี้เลยนี่ตีตัวเก่านี่ละ
หนึ่งเก้า
อืม
อืม
ตีตัวเก่า
ครับ
แต่แต่สีเขียนไว้เด้อ
ครับ
ขีดเขียนไว้นี่ก็เรียกความฝัน
ครับ
แต่เลขมันมีอยู่แต่ว่าเลขมันออกแล้ว
ครับ
มันเป็นได้หมด
เป็นไปได้เปิดใจปอาจารย์คนฝันเกี่ยวกับเก่าหนึ่งนี่ก็หลายหลายเด้
อืม มัน
หนึ่งเก้านี่
ตัวตัวเน้นก็สิเน้นคือเก่านี่
เน้นจะได้ปอาจารย์
เน้นสามห้า
ครับ
บัดนี้สิวงเพิ่มอีกจักสองคู่เนาะ
ครับ
สิวงหาหนึ่ง
หนึ่งห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสี่
ห้าสี่นี่พี่น้อง
ห้าเก้านี่
ห้าเก้าเอาง่ายๆว่ามีแตลักหา
นะ เป็น เป็นสี่คู่
ครับ
อันนี้คือความฝันนี่เรียกความฝัน
ในความฝันที่หนึ่งเก้า
แม่น
ปูฝันว่าอะไรกับปู
งวดก่อนก่อนนี่เพิ่นเพิ่นเอาสร้างมาให้
ครับงวดพระหันเนี่ย
งวด งวดบางอย่างนี่
ครับ
เอาสร้างมาให้แล้วเพิ่นเพิ่นว่าฝากเลี้ยงจักจักสิบมื้อยี่สิบมื้อเนี้ยซั่น
ครับ
มื้อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นมาเอากลับ
มาสร้างกลับ
เออเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นก็จูงจูงมือมันไปมือเดียว
ครับ
ก็ปู่เฒ่าอยู่นี่ล่ะมันมาเอา
โอ้ปูปูปูเฒ่าอยู่ในวัดในว่าเฮานี่ล่ะ
เออ สร้างสร้างเผือกน้อย
อืม ข้าเผือกน้อย
จูงไปเลย
ครับ
จูงแล้วก็ย่างมาทางศาลาพุ่นล่ะ
ดูเหลือยาวทั้งศาลา
อืมอาตมาก็เลยตีเป็นเลขตัวเก่า
อืม มันเก่าบ่ปู่
แม่น
คนฝันที่ตัวนี้หลายหลายเด้อปู่ บ่แน่เด้
อืม
เป็นไปได้เบิดเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะเลขตัวนี้ผมความฝัน
อืมความฝันหลวงปู่เพิ่นพี่น้องเพิ่นฝันว่า <coughs> งวดก่อน หลวงปู่เพิ่นฝันเพิ่นเอาช้างมาให้ตัวหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่น
วันนี้เพิ่นมาขอเพิ่นมาเอาช้างกลับ
เออเพิ่นว่าอาตมาบ่เลี้ยง
เพิ่นว่าเพิ่นว่าหลวงปู่บ่เลี้ยง
อืม
เพิ่นเลยเอากลับ
อาตมายังว่าโอ้ยสิเลี้ยงจั่งใดบ่เป็นคนสุรินทร์ซั่นดอก
<laughs> นี่ความฝันน่ะบ่ครับ
เออ
โอ้
จักสิเลี้ยงเลี้ยงจั่งใดแล้วบ่เคยเลี้ยงซั่น
ครับ
เพราะว่า
ปู่ก็เลยตีมาให้หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าตัวเดียว
อืม
เพราะว่ามันเอากลับเด้
ครับ
มันเอามาให้ มันมาเฟียขา
ครับ
เฟียขาเลย ก็งวดบางอย่างก็ให้หนึ่งเก้า
ครับ
มันออกเก้าหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเลขเดือน ปีนี้ยังบ่ออกซ้ำ
ครับ อืม
ออกซ้ำแต่ เจ็ดแปดสองบ่ออกเจ็ดแต่เจ็ดสองออกซ้ำ
ครับ ครับ
แต่เลขหนึ่งเก้ามันออกซ้ำ
อืม หลวงปู่ก็เลยเน้น
นี่
เน้นไปที่สามห้า
อืม
ห้าหนึ่ง ห้าเก้า สี่ห้า และหนึ่งเก้า หนึ่งเก้านี่เป็นเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝันหลวงปู่เพิ่น โอ้เพิ่นงวดนี่มีพิเศษเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ไข่เลยงวดนี้เป็นตัวเลขครับพี่น้องนี่ รูปแบบแนวทางนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลวงปู่เพิ่นให้มาแนวนี้ ตัวนี้ก็แดงจึงๆเราเหรอครับพี่น้องสามห้าตกกันก็สิ ห้าหนึ่งห้าเก้าห้าสี่แต่ว่าตัวร่องก็คือเลขฝันมันบอกว่าอย่าง
แม่นแม่น
ตัวร่องก็คือเลขฝัน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เลขฝัน เลขฝันหลวงปู่พี่น้องเลขฝันของเพิ่น
เห็นเอาเจ้า เพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นมาเอากลับซิเด้
ใช่ป่ะครับ
ก็เลยตีเป็นตัวเดียวเลย เพราะงวดบางยาเพิ่นเอามาให้
ครับ
งวดนี้เพิ่นมาเอากลับ
ครับ
ก็เลยตีเป็นตัวเดียวตัว
แม่น พอเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นเอากลับเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืออืม มันจูงมือเดียวจูงหูไปเลยนะเห็นแต่มือกับแขนช่วงแขนเห็นแต่ว่าตัวคนบ่เห็น
อืม อืม
มาเอาสร้างกูกลับซั่น
เดี๋ยว
ก็อยู่หม้องเก่านี่ล่ะสร้างก็ได้อยู่เสานี่ล่ะแต่ว่าอาตมาบ่เห็นยามเป็น
ครับ ครับ <laughs>
ยามบ่ฝันน่ะ
ครับ จะสร้างสร้าง อยู่นี่ละ
สร้าง สร้างอยู่นี่ล่ะสร้างเผือกน้อย
ครับ อื
ตัวเพียงกับเขานี่ล่ะ
ม ครับ โอ้วันนี้ฝันเห็นสร้างเพิ่นมาสร้างขึ้นได้อพี่น้องเด้อไปพิจารณาเอา หลวงปู่เป็นแนวทาง ทั้งชอบเสนอเป็นเพียงแค่เสียการกัดตัดใจเก่งที่น้ำเนฟซี่มักน้ำหลวงปู่เพิ่นหลายคนหลายคนถามหาตัวเด่นหลายหลายพี่น้องเพิ่นเลยมีได้ได้พิเศษใส่ไข่ก็คือเลขฝันที่ป๊อกๆครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้เน้นแต่ อันตองหวัดเนาะ
ครับ
ซุมนี้เอามาเน้นที่หลัง
อืม นี่ตัวปูมักตัวนี้หลายๆตัวปูมักตัวไหน
มักตัวเน้นกับนี่ละความฝันนี่ละอืม
เลขฝันโอ้เลขฝันเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอา
แต่ว่า ก็คัน ญาติโยมบ่มักนำตีไปตัวอื่นก็ได้เด้อ
ครับ
ตีเป็นตัวอื่นก็ได้
จะไปอยู่ในสูตรที่เรา
อยู่ในสูตรคือเขาตีเป็นตัวอื่นก็ได้
อืม อ่าพี่น้องหลวงปู่เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี จะเลือกฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องแนวทางของหลวงปู่สิบแปดล้าน วันนี้มีพิเศษใส่ไทยก็คือเลขฝันสุดท้ายหลวงปู่เป็นฝันแม่นแม่นเอาอีหลีพี่น้องแต่ว่าโดนๆเพิ่นสิฝันเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเคยฝันงวดเก้าศูนย์ แขนเป็นแขน เอาให้โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ